I had a fairly standard childhood.
Hurry, there isn't much time.
With parents who couldn't wait to get me out of the house.
You are destined for greatness.
That was a lot of expectation to place on an 8-day-old. Turns out another family in the Glaupunk quadrant had a very similar idea. That was the day I met Mr. Goody Two-Shoes, and our glorious rivalry was born!
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการสอนในรายวิชา การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์และ Algorithm ค่ะสำหรับรายวิชานี้เป็นอย่างไรนั้น เราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
บทที่ 1 นิยาม Algorithm นิยาม Algorithm Algorithm เป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เกิดจากแนวคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการ และเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามความต้องการ หรือแก้ปัญหาใด ๆ ประกอบด้วยชุดของการทำงานที่ชัดเจน บทที่ 2 กระบวนการเขียนโปรแกรม โปรแกรม ความหมายคือ กลุ่มคำสั่ง หรือลำดับคำสั่ง ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามความต้องการ โปรแกรมเมอร์ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการกำหนดคำสั่ง System Analyst ผู้ที่ทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ออกแบบระบบ User ผู้ใช้งานระบบ กระบวนการเขียนโปรแกรม การกำหนดปัญหา Problem Definition การสร้าง Algorithm และรหัสเทียม Algorithm and Pseudocode การสร้างแผนงานโปรแกรม Program Flowchart การเขียนโปรแกรม Source Code การทดสอบและแก้ไข Testing and Debugging การจัดทำเอกสารประกอบโปรแกรม Document กระบวนการเขียนโปรแกรม 1. กำหนดปัญหา 2. การสร้าง Algorithm และรหัสเทียม 3. การสร้างผังงาน 4. การเขียนโปรแกรม 5. การทดสอบและแก้ไข 6. ทำเอกสารประกอบ กำหนดปัญหา หาความต้องการของโจทย์ เช่น ผลลัพธ์ที่ต้องการ ต้องการข้อมูลที่ต้องใช้ในการประมวลผล วิธีการที่ต้องทำ สร้าง Algorithm ลำดับขั้นตอนการทำงานอย่างละเอียด ตั้งแต่เริ่มจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ โดยควรคำนึงว่า คอมพิวเตอร์จะทำงานตามคำสั่ง ทีละคำสั่งตามลำดับ คอมพิวเตอร์จะเปรียบเทียบค่าได้ทีละสองค่า Algorithm ที่ดี 1. ใช้ข้อความสั้น 2. ได้ใจความ 3. ใช้ภาษาเข้าใจง่าย 4. มี1คำสั่งต่อ1ขั้นตอน 5. ใช้ภาษาที่ตีความได้ความหมายเดียว 6. สามารถนำไปเขียน pseudocode ได้ Pseudocode ลำดับขั้นตอนที่เขียนย่อๆ ด้วยคำภาษาอังกฤษหรือภาษาคอมพิวเตอร์ โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ของภาษานั้น สำหรับภาพที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของ pseudocode การเขียนโปรแกรม นำผังงานที่เขียน flowchart มาเขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง เขียนโดยยึดหลักความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ของภาษา ภาษาที่เขียนเราเรียกว่า source code ซึ่งเมื่อทำการแปลแล้วจะได้ Object Code บทที่ 3 กระบวนการสร้าง Algorithm ตัวอย่าง การต้มไข่ไก่ทาน วัตถุดิบ ไข่ไก่ ผลลัพธ์ ไข่ต้มสุก Algorithm ที่ 1 ต้มน้ำให้เดือด ใส่ไข่ รอ 10 นาที ดับไฟ ปิดเตา ปอกไข่ หยุด Algorithm ที่ 2 ต้มน้ำให้เดือด ใส่ไข่ รอ 5 นาที ดับไฟ ปิดเตา หยุด Algorithm ที่ 1 และ Algorithm ที่ 2 ผลที่ได้เหมือนกันคือ ไข่ต้ม ผลลัพธ์ตัวอย่างที่ 1 สามารถทานได้เลย ส่วนตัวอย่าง 2 ต้องปอกก่อนทาน สรุปคือเราได้ผลลัพธ์ตามที่โจทย์ต้องการ คือไข่ต้ม การวิเคราะห์องค์ประกอบของงาน องค์ประกอบของงาน Input Decision Process Output การพิจารณา ขั้นตอนการทำงานเป็นการนำเข้าป้อนเข้าระบบถือเป็น Input ขั้นตอนเกี่ยวกับการกระทำถือเป็น Process ขั้นตอนที่ต้องเลือกกระทำถือเป็น Decision ขั้นตอนการนำข้อมูลออกจากระบบแสดงผลถือเป็น Output ตัวอย่าง เราลองนำขั้นตอนการต้มไข่มาวิเคราะห์ ต้มน้ำให้เดือดเป็นการกระทำ ใส่ไข่เป็นการป้อนข้อมูล รอ 10 นาทีเป็นการกระทำ ดับไฟเป็นการกระทำ ปอกไข่เป็นการกระทำ หยุด บทที่ 4 การออกแบบ Algorithm การออกแบบ Algorithm ในการเขียน Algorithm นั้น เราสามารถคัด Algorithm เพื่อมาแก้ปัญหาได้หลายแบบ ซึ่งในแต่ละแบบคอมพิวเตอร์ก็จะใช้ในหน่วยความจำ และเวลาในการประมวลผลไม่เท่ากัน ดังนั้นการจะเปรียบว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้เก่งกว่ากันนั้น จึงใช้การเปรียบเทียบและประสิทธิภาพของ Algorithm นั่นเอง Algorithm ของใครใช้เวลาในการประมวลผล และหน่วยความจำน้อยกว่า ถือว่า Algorithm นั้นฉลาดกว่า ประสิทธิภาพ Algorithm พิจารณาอยู่2ส่วนดังนี้ 1. หน่วยความจำที่ต้องช่วยในการประมวล 2. เวลาที่ช่วยในการประมวล Algorithm ต้มมาม่า วิธีที่ 1 ต้มน้ำ ฉีกซอง ใส่ชาม ใส่น้ำร้อน ปิดฝาชามไว้ 5 นาที ปรุงรส วิธีที่ 2 ต้มน้ำ ฉีกซอง หยิบชาม เอามาม่าใส่ชาม ปิดฝาชาม 5 นาที ใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา บทที่ 5 การสร้างผังงานโปรแกรมโฟลว์ชาร์ต ผังงาน คือการนำลำดับขั้นตอนจากรหัสเทียม pseudocode มาเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เพื่อบอกลำดับและเส้นทางการทำงาน โฟลว์ชาร์ตจะมีสัญลักษณ์เป็นสากล มีความหมายเดียว pseudocode จะเป็นการใช้คำตามใจผู้เขียน ซึ่งอาจจะโน้มเอียงไปยังภาษาใดภาษาหนึ่ง สัญลักษณ์ผังงาน สัญลักษณ์ที่ 1 คือ เริ่มต้น สัญลักษณ์ที่ 2 คือ แทนการกำหนดค่าข้อมูลย่อย สัญลักษณ์ที่ 3 คือ การตัดสินใจ สัญลักษณ์ที่ 4 คือ การแสดงข้อมูล สัญลักษณ์ที่ 5 คือ เครื่องพิมพ์ สัญลักษณ์ที่ 6 คือ แสดงผลจอภาพ สัญลักษณ์ที่ 7 คือ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ สัญลักษณ์ที่ 8 คือ แสดงเทปแม่เหล็ก สัญลักษณ์ที่ 9 คือ จุดเชื่อมต่อ สัญลักษณ์ที่ 10 คือ จุดเชื่อม
ตัวอย่างการเขียนผังงาน การหาค่าเฉลี่ยของจำนวนเต็ม 5 จำนวน เริ่มต้น กำหนดค่าเริ่มต้นให้ตัวแปรเคาน์เตอร์และ sum เป็น 0 รับค่าตัวเลข1จำนวน เก็บไว้ในตัวแปร x เพิ่มค่าเคาน์เตอร์ขึ้น 1 บวกค่าของ sum เข้ากับ x แล้วเก็บไว้ในตัวแปร sum ถ้าค่าของตัวแปรเคาน์เตอร์น้อยกว่า 5 วนกลับไปทำอีกครั้งที่ข้อ 2 หาค่าของ sum หาร 5 แล้วเก็บไว้ในตัวแปร average พิมพ์ค่าของตัวแปร average สิ้นสุดการทำงาน
ในตัวอย่างนี้มีการใช้งานตัวแปรหลายตัวเพื่อเก็บค่าที่แตกต่างกัน ได้แก่ ตัวแปร counter ซึ่งจะใช้เพื่อเป็นตัวนับว่ามีการรับค่าตัวเลขไปกี่ตัวแล้ว ตัวแปร sum ใช้เพื่อเก็บค่าผลรวมของตัวเลขทุกตัว ซึ่งตัวแปรทั้งสองตัวนี้จะถูกกำหนดค่าให้เป็น0ก่อนที่จะใช้งาน สำหรับตัวแปร x จะใช้เพื่อรับค่าตัวเลขทีละตัว เมื่อรับค่าแล้วจะถูกนำค่าไปรวมกับค่า sum เป็นการเก็บค่าผลรวม แล้วตัวแปร x จะสามารถถูกนำไปใช้ซ้ำเพื่อรับค่าตัวเลขตัวถัดไปได้อีก ตัวแปรสุดท้ายคือ average ที่ใช้เพื่อเก็บค่าเฉลี่ยที่หาได้แล้วรอการนำไปแสดงผลต่อไป
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการสอนการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์และ Algorithm กลุ่มของพวกเราหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะเข้าใจในเนื้อหาสาระที่พวกเราสอนนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้พวกเราก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ